กับข้าวหมดแล้วต้องสั่งให้คุณพ่อใหม่หรือเปล่าครับ
หูยไม่ต้องไม่ต้องมันกินข้าวกับน้ำก๊อกได้ใช่ไหมประเสริฐ
นั่นมันตั้งแต่สมัยเรียน แล้วผมก็ทำแค่ครั้งเดียวด้วย
แกดูสิในข้าวฉันใส่อะไรไว้
ไม่มีอะไรครับพี่จุ๋ม
ดูดีๆ
น้องดาววีคิดสมาย
หนูออมการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงแต่ถ้าเสี่ยงกับตระกูลจิตรชื่นฤทัยของแม่รับรองมีแต่เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
คุณแม่คะ แต่คนต่างจังหวัดเขาห่วงที่มากเลยนะคะ คุณพ่อของพี่ออมเขาจะยอมขายที่แล้วเอาเงินมาลงทุนกับเราหรอคะคุณแม่
ยอมสิลูกเพราะเรากำลังจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอยู่แล้ว
ที่รัก คุณคุยกับคุณพ่อหรือยัง
เกริ่นไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราท่านขึ้นมา แล้วเขาจะคุยรายละเอียดอีกที
ขอให้เป็นข่าวดีนะลูก
คุณพ่อ ฮัลโหลค่ะ เอ้า ถึงแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปรับ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะคุณพ่อ คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูไปรับคุณพ่อก่อนนะคะ
จ้าลูก
ที่รัก ให้เขาไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรที่รัก เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก มีเงินผ่อนบ้านแล้ว
คุณแม่ บีมเบาๆสิ เดี๋ยวออมก็ได้ยินหรอก
ก็คนมันดีใจนี่ที่บ้านจะไม่โดนยึดใช่ไหมบีม
ใช่ค่ะคุณแม่ แล้วเราจะได้ไม่ต้องกินมาม่าทุกวันเหมือนตอนนี้ด้วย
เดี๋ยวถ้าได้เงินแม่จะไปถอยรถซุปเปอร์คาร์ด้วย
หนูนั่งด้วยนะคะ
ผมตั้งด้วยนะครับคุณแม่
ออม
ที่รัก
สวัสดีค่ะคุณแม่
ยอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ค่ะ
ออมแล้วคุณพ่อหนูล่ะลูก
อ๋อ คุณพ่อแวะหาเพื่อนแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวตามมา บอกให้เราทานกันก่อนได้เลย
ไม่เป็นไรลูก เอาทานกันได้แล้วลูก
ค่ะ
ครับ
วางมือถือได้แล้วพี่เดียว
คุณแม่ทานต้มยำไหมคะ
ได้ลูก อืม ดีกว่ามาม่าที่บ้านอีก
คุณแม่ เบาๆค่ะ เออพี่เดียวคุยกับพี่ออมหรือยัง
อ๋อ ที่รัก
อะไรเหรอตัวเอง
ค่าอาหารมื้อนี้ตัวเองสำรองไปก่อนได้ไหมพอดีบัตรเขามีปัญหา
อืม ได้สิ ไม่น่าจะถึงหมื่นมั้ง
หนูออมจ๋า
คะคุณแม่
จะว่าอะไรไหมถ้าแม่จะขอสั่งมื้อเย็นกลับบ้านด้วยนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ นานๆทีหนูเลี้ยงได้อยู่แล้วค่ะ
โอ้ยขอบใจจ้ะ
โซยกันเลยค่ะคุณแม่ พี่เดียวหมุนต้มยำให้หน่อยสิ
ออม
คุณพ่อ เชิญนั่งได้เลยค่ะ คุณแม่คะ นี่คุณพ่อหนูเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ หน้าคุ้น
พี่จุ๋ม
ประสาท เฮ้ยไอ้สัสวิแกจริงๆด้วยไม่เจอกันตั้งนานไม่นึกเลยว่าหน้าตาก็ยังบ้านนอกเหมือนเดิม
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกัน
พี่จุ๋มครับ ก็ผมเป็นคนต่างจังหวัด หน้าตาก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ
คุณพ่อคะ นี่คุณพ่อรู้จักกับคุณแม่ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิลูก
รู้จักลูกแม่รู้จักไอ้เสิร์ชตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วเสิร์ชไปนั่งก่อน
อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ลูก
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเราจะได้มาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ครับพี่จุ๋ม ผมดีใจมากๆเลยครับ
แหมเป็นฉันฉันก็ต้องดีใจที่ชาติตระกูลเผ่าพงพันธุ์คนป่าคนบ้านนอกอย่างแกมีโอกาสได้หลานเป็นไฮโซอย่างพวกฉัน
ครับพี่จุ๋ม
อุ๊ยคุณแม่ไม่พูดแรงไปหรอคะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะโกรธเอานะคะ
ไม่โกรธหรอกลูก จริงๆไอเนี่ยมันไม่ได้ชื่อประเสริฐหรอกนะ
เอ้าเหรอครับแล้วคุณพ่อเขาชื่ออะไรเหรอครับคุณแม่
มันชื่อ ไอ้ดำ <laughs> ไอ้ดำตับเป็ด
ชื่ออะไรนะครับคุณแม่
ไอ้ดำตับเป็ด เอา กินข้าวได้แล้วประเสริฐ
คุณแม่กับข้าวหมดแล้วต้องสั่งให้คุณพ่อใหม่หรือเปล่าครับ
หูยไม่ต้องเพราะสมัยเรียนประเสริฐมันกินข้าวกับน้ำก๊อกได้ใช่ไหมประเสริฐ
จริงเหรอคะคุณแม่
จริงลูกประเสริฐโชว์หน่อยโชว์หน่อย
พี่จุ๋มครับนั่นมันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วผมก็ทำแค่ครั้งเดียวด้วย
ประเสริฐ พี่จุ๋มของแกสั่งแกก็ต้องทำ
ผมไม่หิวครับพี่จุ๋ม
ไม่หิวเหรอประเสริฐ
อุ๊ยคุณแม่ แบบนี้นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าข้าวแช่ชาววัง
จริงด้วยคุณ
นี่ แม่มีทีเด็ดอะไรให้ดู ไอ้ดำแกดูสิในข้าวฉันใส่อะไรไว้
ไม่มีอะไรนี่ครับพี่จุ๋ม
ดูดีๆ
ไหนอะพี่จุ๋ม
หัวเราะอะไรกันเหรอคะ
ที่รัก
ดูท่าทางมีความสุขเชียว
คุณพ่อของที่รักอ่ะเป็นคนตลกนะรู้ไหม
เอาเหรอ คุณพ่อคะ คุณพ่อเล่นมุกอะไรคะเนี่ย ทุกคนถึงได้หัวเราะ คุณพ่อ ทุกคน สนุกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่รักน่าจะมาเห็นนะ มีอีกไหมครับคุณแม่
มีลูกถ้าวันแต่งงานนะแม่จะโชว์ยิ่งกว่านี้อีก <laughs> เออหนูออมลูกพ่อจะกำหนดได้ไหมว่าพ่อหนูขายที่แล้วจะเอาเงินมาให้แม่เมื่อไหร่
ไว้รอชาติหน้า ตอนบ่ายๆนะคะ
หนูออม
ที่รักทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
นี่มันยังน้อยไป กับที่ครอบครัวคุณทำกับคุณพ่อของฉัน
พี่ออม มันก็แค่ขำๆว่าพี่ออมจะคิดมากทำไม
ใช่ที่รัก
เหรอ พ่อใครใครก็รัก แล้วถ้าฉันทำกับคุณแม่เธอบ้างล่ะ เอาไหม
เฮ้ยอย่านะไม่เอานะ
คุณพ่อคะ เรากลับกันเถอะค่ะ
ที่รักแล้วเรื่องที่เราคุยกันล่ะ
ใช่ใช่เดินจากไปแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฉัน จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคุณอีกต่อไป
ที่รัก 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 เฮ้ยคุณแม่ครับแล้วค่าอาหารมื้อนี้เราจะทำยังไงดีครับ
นั่นสิคะคุณแม่ หนูไม่อยากกลับไปกินมาม่านะคะ
บ้านก็จะโดนยึดแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดี
โอ๊ยฉันจะเป็นลม
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ครับ
คุณแม่
3,102 บาทค่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยคันเลยหมดทั้งตัวเลยอะไหนๆดูสิ เฮ้ยนี่ของในร้านแช่สารพิษปะเนี่ยทำไมผื่นเพื่อนฉันขึ้นเยอะขนาดนี้
เลือกเอาแล้วกันว่าจะยอมรับผิดชอบหรือจะให้ร้านแกเจ๊ง
ร้านไม่มีจรรยาบรรณแบบนี้โดนปิดซะก็ดี
ใจเย็นก่อนนะคะทุกคน
CVM ฟิล์ม
มาเร็วแกรีบเข้ามาเร็ว
รู้แล้วนะ อุ้ยตอนนี้แหละนั่งเลยนั่งเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลูกค้ามา
เดี๋ยวฉันส่งรูปให้แฟนดูแป๊บว่าถึงร้านแล้ว
แหมไม่ค่อยเลยนะยีโย
ใช่มากับเพื่อนแท้
ก็นิดนึงป่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้กี่ท่านดีคะ
3
อ๋อ ได้ค่ะ ร้านเราเป็นบุฟเฟ่ต์เชิญเดินไปตักอาหารเองได้เลยนะคะ ธรรมดาหัวละ 599 ส่วนอาหารทะเลหัวละ 999 นะคะ ทางร้านจำกัดเวลา 2 ชั่วโมง ทานให้อร่อยนะคะ
เอานี่พวกแก มัวแต่นั่งเล่นกันอยู่นั่นแหละ ไปตักอาหารสิ
เออ ลืมไปเลยว่าฉันหิวอยู่ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปตักก่อนแล้วกัน
เอาอย่าแย่งฉันนะ ฉันไล่สามฉันไม่อยู่
เดี๋ยวสิพวกแกรอฉันด้วย
เร็วๆสิปีเตอร์ ฉันรออยู่นะ
ได้แล้วได้แล้วฉันไปรอที่โต๊ะนะโยก
หมูสามชั้นอยู่ไหนนะ นี่ไง เอาไปเลย6ถาด
โอ้โห หุยกุ้งปลาหมึก เอากุ้งด้วย โอ้ย
เฮ้ยชิ้นนี้ของฉัน อืม อืม อร่อย
อร่อยอย่างแรง
โอ้โหเด้งเด้งดึงดึง กุ้งสดมาก
จริงเหรอแก
จริงแกลองกินสิ
ฉันขอตัวนึงนะ
ลองเลยลองเลยปีเตอร์เอากุ้งมาใส่อีกแล้ว
ได้ฉันขอด้วยนะ
บุฟเฟ่กินไม่อั้นอยู่แล้ว
เทลงไปเลย โอ้ย
ใส่ไปอีก ปีเตอร์หมดหรือยังเอาลงเลยเอาลงเลย
อิ่มมาแก
เฮ้ยฉันก็อิ่มเหมือนกันอ่ะยัดไม่ไหวแล้ว
แล้วใครใช้ให้พวกแกตักมาเยอะเล่า
เออเรียกเขาคิดตังค์เถอะ แม่ค้า เก็บตังค์เลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ คนละ 999 บาทนะคะ รวมน้ำทั้งหมดก็ 3,102 บาทค่ะ
อะไรนะ คนละเท่าไหร่นะ
คนละ 999 บาทค่ะ
ไหนว่าหัวละ599ไงทำไมมาเก็บกันเพิ่มล่ะ
ก็คุณลูกค้าท่านนี้หยิบอาหารทะเลมานี่คะ ทางเราก็เลยต้องคิดเป็นอีกราคา
อ้าวไอ้ นี่แกจะไปหยิบมาทำไมเนี่ย
นี่ไม่ต้องมาหงุดหงิดใส่ฉันเลยนะ ตอนที่ฉันหยิบมาพวกแกก็ไม่เห็นจะว่าอะไรเลยนี่ แล้วอีกอย่างพวกแกกินเหมือนกัน ฉันไม่ผิดนะ
คุณคะ คือว่าเพื่อนฉันไม่ได้ตั้งใจตักมานะคะ หยวนหยวนกันไม่ได้หรอ
ไม่ได้จริงๆค่ะ กฎก็ต้องเป็นกฎนะคะ คุณลูกค้า
จ่ายก็จ่าย เอาที่สแกนมา
นี่ค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไปพวกแก แพงมากเลยกินเหล้า อร่อยไม่รู้ เซ็งอ่ะพวกแก ขอกันแค่นี้ก็ไม่ได้ ฉันไม่ได้ผิดสักหน่อย ตอนตักก็ไม่เห็นจะมาห้ามเลย
นั่นสิ เพิ่งมากินเนี่ยตอนหลังเองไม่ได้กินตั้งแต่แรกสักหน่อย สงสัยแม่ค้าจะหิวเงิน
คอยดูนะ กล้าทำกันแบบนี้ คราวหน้า ฉันจะไม่ไปเหยียบร้านแกอีก
แบบนั้นมันไม่สะใจหรอกปีเตอร์ ฉันว่านะ ร้านหน้าเงินแบบนี้มันต้องแก้แค้นซะให้เข็ด
ใช่ ให้มันรู้ไปเลยว่ามาหาเรื่องพวกเราจะเจอดียังไง
โอเค ฉันดิว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ไป
เซ็งเลยอ่ะ คิดว่าจะมีความสุขกับการกินสักหน่อย
ฉันก็ด้วย
ไหน ใครทำอะไรพวกแกมา ทำไมถึงได้หน้าบูดกันเชียว
ก็ร้านบุฟเฟ่ชาบูนั่นน่ะสิ มันมาไถ่เงินพวกเราหน้าด้านๆเฮ้ยคิดแล้วหงุดหงิด
แต่พวกฉันไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอกนะ งานนี้มันต้องล้างแค้น
ล้างแค้นเหรอ น่าสนุกดีอ่ะ พวกแกจะทำยังไงกันล่ะ
พวกฉันสามคนก็จะกลับไปถล่มช่วยกันกินอาหารทะเล ให้มันเจ๊งไปเลยไงล่ะ ของแพงๆ จะจัดให้หมด
แกเองก็ต้องมาช่วยพวกฉันนะเยวา
ฉันไม่เอาได้หรอก ฉันขอบาย ฉันช่วยพวกแกไม่ได้
เอ้าทำไมล่ะเยวา ไหนว่าเป็นเพื่อนกันไง แค่นี้ก็ช่วยกันไม่ได้
เฮ้ย ก็ฉันแพ้อาหารทะเล พวกแกลืมกันไปแล้วหรือไง
เฮ้ย แล้วจะทำไงดีเนี่ย
เอาหน้า วางมันแพ้อาหารทะเล ก็เอามันไปกินด้วยนั่นแหละ
เฮ้ย แกจะบ้าเหรอโยก
ไม่บ้าหรอก แกอย่าเพิ่งโวยวาย พวกฉันมีแผน แกก็แค่กินคำสองคำให้อาการมันออกก็พอ
ทำแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรกันล่ะ
ก็ได้แก้แค้นไง มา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 ฟังแผนกันก่อน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ธรรมดาหัวละ599อาหารทะเลหัวละ
โอ๊ย ไม่ต้องแจ้งแล้วก็กินทะเลกันหมดเนี่ยแหละ ฉันไม่พลาดแล้ว
โอเคค่ะงั้นทานให้อร่อยนะคะ
เอาล่ะ เริ่มแผน
เลย
กุ้งกุ้งใส่กุ้งก่อน
ใส่เลยใส่เลย
ใส่มาให้หมดเลยอย่างนั้น
ระวังระวังระวัง
ผักด้วยนะ
โอ้โห ว้าวปลาหมึกด้วยปลาหมึกด้วย
มาใส่เนื้อนะ
กุ้ง เน้นกุ้งนะ
เดี๋ยวใส่เลย
น่ากินมาก
เตารอหรือยังเนี่ยเร่งเตาก่อน
สุดแล้วเร่งสุดไปเลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เราก็อิ่มเหมือนกัน
ว่าเอาเลยพวกฉันอิ่มกันแล้ว
จัดเลยเยวา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยวาเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ๊ยไม่รู้สิคันไปหมดทั้งตัวเลยอะ
ไหนๆดูสิ เฮ้ยนี่ของในร้านแช่สารพิษปะเนี่ยทำไมผื่นเพื่อนฉันขึ้นเยอะขนาดนี้
เต็มตัวเลยอะ
โอ๊ยผื่นเหรอฉันไม่น่ามากินเลยอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
เฮ้ย เป็นสิก็ชาบูร้านแกนั่นแหละใส่อะไรลงไปเห็นไหมเนี่ยเพื่อนฉันผื่นเต็มตัวเลย
โอ๊ย
เปล่านะคะร้านชาบูเราใช้แต่ของดีๆมีคุณภาพ
ดีก็บ้าแล้วเพื่อนฉันอาการออกขนาดนี้ยังจะแก้ตัวอีก
แต่ ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ทำไมกินตั้งนานอาการเพิ่งออกล่ะคะแล้วอีกอย่างเพื่อนคุณยังปกติอยู่เลย
แกจะหาว่าฉันโกหกเหรอแหกตาดูผื่นฉันสิ
ใช่ใช่แกหยุดพูดมากได้แล้วเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปประจานร้านซะหรอกแล้วแกก็ต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเพื่อนฉันด้วย
ใช่ อาหารมื้อนี้ก็ต้องให้พวกฉันกินฟรีนะ เพราะว่ามันเป็นอาหารมีพิษ
แต่ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคะ
นี่แก เลือกเอาแล้วกันว่าจะยอมรับผิดชอบ หรือจะให้ร้านแกเจ๊ง
ฉันว่าเราแจ้งตำรวจกันเลยดีกว่า ร้านไม่มีจรรยาบรรณแบบนี้โดนปิดไปซะก็ดี
ใจเย็นก่อนนะคะทุกคน
เอ้าจะเอายังไงว่ามาเร็ว
ใช่ พวกฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
เอ้าอย่างนิ่งสิแม่ค้า
คือ
ขอโทษนะคะ ร้านยังเปิดอยู่ไหมคะ แล้วยังมีโปรอาหารทะเลอยู่หรือเปล่า
เปิดค่ะ อาหารทะเล 999 ค่ะ
อ๋อค่ะ เอ้าเยวา เยววัน แหม มากินชาบูไม่ชวนฉันเลยนะ อ้าวเยวา แกแพ้อาหารทะเลไม่ใช่หรอ ไหนบอกจะไม่กินอาหารทะเลแล้วไง
แกจำผิดแล้วมั้งมั่ว
จะมั่วได้ยังไงเล่า ก็คราวที่แล้วที่ไปกินหมูกระทะกัน แกก็เผลอกินกุ้งเข้าไป แล้วก็ผื่นขึ้นแบบเนี้ย จะดูรูปไหมล่ะ ฉันมีรูปอยู่
เงียบๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวแผนพวกฉันแตก
แผนอะไรของแก
ก็แผนที่จะใส่ความฉัน ว่าอาหารมีสารพิษ จะได้ขอกินฟรี แถมยังเรียกเงินอีก ใช่ไหมล่ะคะ
เยวาทำไมแกไปบอกเขาแบบนั้นล่ะ แกแพ้อาหารทะเล แกก็ต้องรู้ตัวเองสิ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลเอง ถ้าอาหารฉันมีพิษจริง ฉันยินดีชดใช้ แต่ถ้าโกหก ฉันจะจับดำเนินคดีให้หมด
ดำเนินคดี
ไม่นะครับไม่นะครับคือพวกเราแค่ล้อเล่นนะครับ
นี่ยกจ่ายไปเขาไปสิ
ได้ไม่ได้แค่นี้ไม่แพ้เลย
เร็วๆเลยโยก
รีบไปแกไปกันเถอะ
นี่ยกเร็ว
เยวาวันหลังแกก็หัดดูแลตัวเองดีๆสิ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนร้านเขาแบบนี้เฮ้ยพวกแกเราด้วย
โอ้ยไอ้เพื่อนเลวทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ ขอโทษนะคะจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
พวกนี้นี่หน้าขายหน้าจริงๆเลย ยังไงฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ งั้นชาบูมื้อนี้ที่คุณจะกินทางร้านขอเป็นคนเลี้ยงเองนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้คุณช่วย ฉันคงโดนพวกนั้นหลอกไปแล้ว ให้ฉันได้ตอบแทนคุณนะคะ
ก็ได้ค่ะ ฉันขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ